สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 31 มีนาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วก็วันสุดท้ายของไตรมาสที่ 1 ในปี 2023 ด้วยนะครับก็เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะถาโถมเข้ามาตั้งแต่ต้นปีมากมายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การล้มละลายลงของธนาคาร ขนาดใหญ่นะครับทั้งในสหรัฐแล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับรวมถึงตัวที่เยอรมันด้วยที่ มีเหตุการณ์ระส่ำระสายเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็เลยสรุปคร่าวๆง่ายๆได้ว่า ในไตรมาสนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นจากความกังวลของนักลงทุนนะครับในเรื่องของการล้มละลายของธนาคารแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีการล้มละลายลงอีกถ้าเกิดว่าภาครัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆของประเทศใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาแก้ไขอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบการบริหารของธนาคารเนี่ยซึ่งมันเป็น ปัญหาพื้นฐานเลยนะครับที่ก่อให้เกิดปัญหาวิกฤตการล้มละลายของธนาคารในช่วงที่ผ่านมาได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้เราจะได้เห็นว่า ในไตรมาสที่1เนี่ยก่อนจะจบลงนะครับแต่ละประเทศเนี่ยเริ่มที่จะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับอังกฤษหรือว่าธนาคารกลางอื่นๆนะครับจะมีแต่ยุโรปเองนะที่ยังคงปรับขึ้นในระดับสูงอยู่นะครับส่วนญี่ปุ่นเองก็เช่นเคยครับนะยังคงใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบอยู่ที่ลบ 0.10% อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในไตรมาสหน้าเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่านโยบายการเงินของแต่ละธนาคารกลางจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของการเทรดเราอีกนะครับก็เดี๋ยวผมจะคอยอยู่อัปเดตให้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงนะทีนี้นะครับเรามาดูเหตุการณ์เมื่อวานก่อนนะครับ ทางสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศข้อมูล2ตัวนะก็คือตัวเลข GDP นะครับแล้วก็Initial Jobless Claim นะครับปรากฏว่าทั้ง2ตัวเนี่ยออกมา ในทิศทางเชิงลบทั้งคู่เลยนะครับ GDP ก็ออกมาต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับส่วน Initial Jobless Claim เนี่ย ก็ออกมาสูงขึ้นนะครับแปลว่ายังคงมีคนตกงานมากขึ้นในวีคนี้นะครับพอมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะส่งผลให้เฟดเนี่ยเขาชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้าได้นะครับแล้วก็ส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เมื่อวานนี้นะยังคงปรับตัวร่วงลงอยู่นะครับในภาพรวมนะและการที่ US ดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวร่วงลงแบบนี้นะครับมันส่งผลต่อตัวอื่นอย่างไรบ้าง แน่นอนนะครับมันส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับในทางเทคนิคนะฮะตอนนี้ราคาทองคำก็วิ่งในกรอบ triangle นะครับง่ายๆเลยนะฮะในวันนี้นะครับหลุดฝั่งไหนเล่นฝั่งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าหลุด เกิน triangle นี้ด้านบนขึ้นไปนะครับก็หน้า buy ได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาด้านล่างนะครับก็หน้า sell ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนั่นเองนะแต่เกิดว่าใครจะเสี่ยง sell ตรงนี้นะครับ stop loss ก็อยู่ด้านบนนะครับเป็น stop loss สั้นๆแต่ว่าผมแนะนำว่ารอให้หลุด confirm ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเทรนขาขึ้น ยังคงแข็งแกร่งอยู่สำหรับราคาทองคำนะครับส่วนตัวอื่นนะครับ เป็นราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันตอนนี้ก็อยู่ที่จุดวัดใจแล้วนะฮะ Key Level ที่ให้ไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ 74.993 สำหรับ WTI นะครับถ้ามีสัญญาณกลับตัวตรงนี้ก็อาจจะหาจังหวะทำกำไรฝั่ง sell ได้ระยะสั้นๆนะครับที่บอกว่าระยะสั้นๆเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับยังไงก็พยายาม clear position clear order กันให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับนะส่วนข่าวอื่นๆนะครับที่จะประกาศในวันนี้ ที่สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเลยนะครับจะมีดัชนี GDP ของทางสหราชอาณาจักรนะครับคาดการณ์ว่าออกมาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไตรมาสต่อไตรมาสหรือว่าปีต่อปีนะครับตรงนี้ออกมาในลักษณะค่อนข้างดีนะครับสำหรับการคาดการณ์นะครับถ้าเกิดว่าออกมาแบบนี้สกุลเงินปอนด์มีโอกาสปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นๆได้นะครับส่วน <coughs> ช่วงบ่าย 2:55 นะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการว่างงานในเยอรมนี นะครับตรงนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการว่างงานมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรปรับตัว อ่อนค่าได้เล็กน้อยนะครับอาจจะมีความผันผวนเล็กน้อยแต่ถ้าใครเทรดยูโรครับนะไฮไลท์น่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับช่วง 4 โมงเย็นนะก็จะเป็นตัวเลข CPI นะครับหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคนั่นเองคาดการณ์ว่า ตัวเลขนี้จะออกมาน้อยลงแปลว่าเงินเฟ้อในยูโรเนี่ยนะครับจะปรับตัวลดน้อยลงนี่ก็จะเป็นผลดีกับสกุลเงินยูโรนะอาจจะทำให้วิ่งผันผวนได้นะครับเพราะว่าบางส่วนอาจจะมองว่าเอ๊ะเงินเฟ้อน้อยแบบนี้ชะลอการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะ ECB ในอนาคตเงินยูโรอาจจะอ่อนนะครับแต่ในอีกมุมนึง <coughs> นะครับในอีกมุมนึงเนี่ยอาจจะเป็นผลดีกับเศรษฐกิจยูโรนะอาจจะทำให้เงินยูโรปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะฮะจังหวะนี้ใครไม่มั่นใจนั่งมองนะครับเดี๋ยวก็เราอาจจะดูทางเทคนิคประกอบอีกทีหนึ่งด้วยได้นะครับและสุดท้ายนะครับสุดท้ายของวันนี้นะฮะช่วง 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญ2ตัวนะครับจากทาง สหรัฐและแคนาดานะเดี๋ยวเรามาแคนาดาก่อนแคนาดาก็จะมี GDP นะครับคาดการณ์ว่าออกมาดีขึ้นนะถ้าเป็นแบบนี้ก็สกุลเงินแคนาดาดอลลาร์อาจจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับและอีกตัวหนึ่งนะฮะทางฝั่งสหรัฐนะครับตัวนี้เป็น PCE นะครับเป็นดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ออกมานะครับคาดการณ์ออกมาว่าจะลดน้อยลงนะครับแปลว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่อาจจะปรับตัวลดน้อยลงได้นะครับแล้วก็จะส่งผลต่อนโยบายของเฟดในอนาคตด้วยว่าถ้าเงินเฟ้อลดน้อยลงแล้วเนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มันสูงๆเสี่ยงๆเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับตัวนี้อาจจะทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าได้นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ก็วันสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็พยายามเคลียร์ออเดอร์กันให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว เดือนหน้านะครับแล้วก็ต้นไตรมาสที่2เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาจังหวะทำกำไรกันใหม่นะครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ